สวัสดีนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้ผมจะพาสมาชิกทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศการทำบุญแล้วก็เปิดโรงงานนะครับของบริษัทไร่เพชรตะวันนะครับ แล้วก็บริษัทที่แปรรูปใบกระท่อมนะครับ ใบกระท่อมทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือบริษัทไอราดากรุ๊ปนะครับ เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ เจ้าของเดียวกันนะครับ ผมวันนี้ได้มีโอกาสมา เที่ยวจังหวัดมหาสารคามนะครับ ก็จะพา ทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศภายในนะครับ มาชมบรรยากาศภายใน นะครับ อันนี้สถานที่ตั้งนะครับ ก็อยู่ในตัวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามเลยนะครับ ติดกับถนนลาดยางเลยนะครับเนี่ยถนนใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะมากนะครับ โดยในอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่เดือนนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสถานที่จำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปเกี่ยวกับใบกระท่อมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชากระท่อม น้ำกระท่อมแบบบรรจุขวดสบู่สมุนไพรต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น โรงงานนะครับ เอาเครื่องจักรมาลงไว้สำหรับแปรรูปและบรรจุภัณฑ์ สินค้าต่างๆนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดบรรยากาศภายในงานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ต้นไม้ดอกไม้สวยๆนะครับ หน้าบริษัทนะครับ อันนี้ก็พี่ๆนะครับ สมาชิก ผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็สมาชิกบริษัทนะครับ ก็เตรียมตัวมาทำบุญนะครับ เลี้ยงเพลพระนะครับ นี่ให้ดูข้างหน้านะครับ ตรงนี้จะเป็นของบริษัทไอราดากรุ๊ปเฮลท์แคร์คอสเมติกนะครับ เป็นสถานที่ผลิตอาหารแล้วก็สถานที่เก็บอาหารนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ขึ้นป้ายนะครับเพิ่งมาเช่าสถานที่ตรงนี้นะครับ ขึ้นโครงแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างจะมาติดตั้งป้ายวันนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโชว์รูมขายรถนะครับ โชว์รูมเก่านะครับ ก็บริษัทมาเทคโอเวอร์มาเซ้งต่อนะครับ มาเซ้งมาเช่าต่อประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พาไปส่องข้างในนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศก็ หลายๆท่านนะครับ ก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับผม ครับนี่นะครับสำหรับประธานสงฆ์ในพิธีนะครับ ในการทำบุญนะครับ เปิดโรงงานนะครับ แล้วก็สวดเจริญ พุทธมนต์นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่บริษัทนะครับ ประธานสงฆ์นะครับ หลวงปู่หนูอินนะครับ เกจิอาจารย์ดังนะครับ ที่เป็นที่เคารพสักการะของชาวอีสานเราเลยนะครับ ท่าน เดินทางมาเป็น ประธานสงฆ์ในวันนี้เลยนะครับผม ไหนก็เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศคร่าวๆให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศเป็นแบบกันเองครับ แบบพี่ๆน้องๆนะครับ ของ บริษัทไร่เพชรตะวันนะครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็น
แล้วก็มี
วันสำคัญ
ประธานนะครับประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ
นะ ที่ จะมี
ไม่ว่าจะเป็น
พิธีการ
สสพรรคภูมิใจไทยนะครับ
เปิดทำการ
แล้วก็
บริษัท
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ หลายๆท่านนะครับ เป็น นักธุรกิจอยู่แล้วนะครับ ก็มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับ
บริษัทไอรดากรุ๊ปนะครับ
นี่นะครับ
ก็ ญาติพี่น้องสมาชิกของเรา ก็ได้ มาร่วมกันเพื่อทำพิธี นะครับทางพระพุทธศาสนาเพื่อเป็น สิริมงคลในการในโอกาสเปิดบริษัทใหม่นะครับ
อันนี้ก็พี่ๆนะครับ ก็กำลังช่วยกันจัด สำรับอาหารนะครับ อาหารเพลนะครับ เพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับผม <laughs> อันนี้พี่ๆผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ในการจัดเตรียมงานเตรียมสถานที่นะครับผม
ขอเชิญ พุทธศาสนิกชนนะครับเข้ามา ภายในนะครับมานั่ง
ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ
ต่อหน้า
เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ
พิธีการ
ตวะปะวะตติสนังกาตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโน สุโมโหโต จะสุเยตังพระมจาริสุปทังกินะกายกรรมังวาจากรรมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิเตเตปะทังกินาปะทังกินังวิตาตวานวปันตังเตปะทังกิเนสัพเพพุทธามระปัต ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานัญจะ เตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพะโส